แล้วมึงมาขโมยไปเมื่อคืนเนี่ย
เสร็จเหี้ยอะไรกูเพิ่งไปประกอบเมื่อคืนไอ้ควาย
กูแจ้งตำรวจจับมึงได้นะ
มึงมาตัวตัวกูดีกว่าไอ้เหี้ยที่บ้านกูเนี่ยมาไหม
โอ้โห โห
ตัดมันเป็นเหี้ยอะไร
โหมึงอย่าไปหนู เฮ้ยนี่นี่มาคุยดีๆนะเฮ้ย
เอาเปล่ากล่องนี้เอาไหม
อะไรอีกอะ
เอาไหม
เครื่องมือไม่ใช่เหรออันนั้นอะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผม มีเรื่องเครียดนิดหน่อยนะครับผมคือว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้แต่ผมจะโทรมาหามันก่อนนะครับผมจะคุยกับมันว่ามันเอารถกลับไปทำไมทั้งๆที่ผมขายไปแล้วนะครับผมลูกค้าเขาจะมารับวันนี้แต่มันเสือกเอารถกลับไปเมื่อคืนนะครับผมผมก็เลยมีเรื่องเครียดคือตอนนี้ลูกค้าด่าผมนะครับว่ามึงขายไม่จริงนี่หว่าแล้วรถกูจะมาเอาวันนี้รถมันหายไปไหนคือไอ้มันเอารถกลับไปนะครับผมผมจะโทรไปหามันว่ามันเอารถกลับไปหรือเปล่าแต่รู้มาแล้วว่ามันเอารถกลับไปเมื่อคืนนี้นะครับผมนะไอ้ปาล์มบอกผมจะโทรไปหามันผมอยากรู้ว่ามันจะเอากลับไปทำไมทั้งๆที่ไม่มาเอาตั้งแต่แรกนะครับผม โทรหาเลย เครียดมากกูก็ไม่รู้ว่ามึงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะไอ้ ฮัลโหล
เออเออไอ้
มึงเอารถกลับไปทำไม
เอาไอ้เหี้ยรถกู
อ้าวก็ทั้งทั้งที่กูขายไปแล้วอะมึงจะมาเอากลับตอนนี้ได้ยังไงแล้วกูจะคุยกับลูกค้าเขาว่าไง
แล้วมึงมาโทษขายทำไมอ่ะ เอาก็เรื่องของมึงดิเหี้ยรถกูอะ
อ้าวก็กูขายไปแล้วอะกูได้เงินมาห้าพันแล้วอะ
กูไม่รู้อะรถก็อยู่กับกูอะ
แล้วเขาก็จะมาเอาแล้วเนี่ยแล้วมึงเอารถกลับไปแล้วกูจะทำไง
กุญแจก็อยู่กับกูแค่นั้นแหละกูไม่ขาย
อ้าวเฮ้ยมึงพูดงี้ไม่ได้นะ
มึงไปเอาตังค์คืนเข้าไป
เฮ้ยไม่เอาออก
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กูทำของกูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วมึงเอารถกลับไปได้ไงมึงไม่บอกคนอื่นเขาว่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรแล้วมึงขายทำไมอ่ะขายมึงยังไม่บอกกูเลย
อ้าวก็กูบอกมึงแล้วว่ามึงให้กลับมาเอารถนะถ้าไม่มาเอากูจะขายแล้วเพราะว่ากูทำเสร็จแล้วอ่ะมันจอดรกบ้านอ่ะแล้วมึงมาขโมยไปเมื่อคืนเนี่ย
เสร็จเหี้ยอะไรกูเพิ่งไปประกอบเมื่อคืนไอ้ควาย
กูแจ้งตำรวจจับมึงได้นะ
มึงมาตัวตัวกูดีกว่าไอ้เหี้ยที่บ้านกูเนี่ยมาไหม
โอ้โห โหดูดิดูดิ เฮ้ยทำไมมึงนักเลงอะไรขนาดนั้นวะ
แต่รถกูอะทำไมอะ
เฮ้ยมึงท้ากูต่อยเลยเนี่ย
เออกูท้าต่อยเลยมึงกับกูอะมาดิ
อ้าวมึงไม่เป็นงี้วะ เฮ้ยกูเอ้ยกูมาคุยดีๆนะเว้ยเฮ้ยนี่นี่ก็มาคุยกับเองดีๆนะ
ตัดเอารถกูอะมึงทำไมอะ เอานี่ก็ไม่ได้อะไรนี่เออรถนี่ทำไม
แล้วมึงเอากลับไปทำไมทั้งทั้งที่ลูกค้าเขาจะมาเอาเนี่ย
ไม่ใช่มันรถผมพี่
เขามาจากนู่นเลยนะอเมริกาเนี่ยเขาจะไปขี่กับลีดเนี่ย
ไม่มีหรอก
อ้าวมึงไม่เคยเห็นคลิปเหรอไอ้คนอเมริกาเขาเอาลีดไปขี่อ่ะ
กูเคยเห็นลีดอะเออ
ไม่ไม่มึงมึงมึงนอกเรื่องกับกูละคือมึงเอารถกลับไปทำไม
มึงว่ากูนอกเรื่องแต่มึงเป็นคนเริ่มพูดนะไอ้ลีดเมื่อกี้
เฮ้ยมึงอย่ามาให้กูยิ้มเพราะว่ากูจริงจังอยู่กูคุยกับคนดูด้วย
กูก็จริงจังไอ้สัตว์ ทำไมมึงทำไมกับกู
แล้วมึงจะเอายังไงเขาจะมาเอารถ
มึงทำไม กับรถกูอะ
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
มึงมาดูดิกูล่างยังไม่เอี่ยมเลยไอ้สัตว์แล้วเอาเบาะรถกูมาคืนด้วยมึงอะ
เอาแล้วมึงท้ากูต่อยเนี่ยมึงมึงจะเอากับกูใช่ไหม
กูว่าได้หมดอะเออแค่นั้นแหละ
อ้าวได้เดี๋ยวมึงรอกูเลยไอ้สัตว์นี่ปีนเกลียวละ
มึงมาเลยกูรอหน้าบ้านไอ้สัส
นี่นี่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอกว่านี่ก็
เออมึงไม่ต้องนี่อะไรกับกูหรอกกูมึงอะกูเนี่ยมึงอะ
มึงก็คุยกับเขาเองแล้วกันเพราะว่ากูขายไปแล้วมึงก็ไปคุย
กูไม่คุย
เพราะว่าตังกูก็ใช้ไปหมดแล้วกูก็ไม่เกี่ยว
กูไม่คุย
ก็แล้วแต่มึงมึงก็ไปคุยกับเขาเองเพราะว่าเพราะว่ากูเพราะว่ากูจะปิดเฟซบิดเลยกูจะหนีเลย
กูไม่คุย รถกูกูไม่สน ก็ก็ดีแล้วไงมึงบิดไปดิตังค์มึงก็ใช้รถกูก็
<laughs> กู กูกูก็
ก็ขับเหมือนเดิม
ถ้างั้นถ้างั้นกูบิดเลยนะ
บิดเลย
งั้นเนี่ยมึงแบ่งกูคนละสองพันห้า
โอเค
<laughs>
รู้เรื่อง
โคตรเหี้ยกูบอกให้
ไม่งั้นมึงก็เอาตังค์ไปกูไม่เอาสักบาทหรอกแต่ว่ารถก็คือของกูเหมือนเดิม
แล้วแล้วแล้วมึงมึงจะเอายังไงมึงท้ากูต่อยเนี่ยกูจำขึ้นใจนี่นะ
เออมึงแค้นเหรอ
เออเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูมึงรอกูแป๊บนึง
กูรอได้เสมอโอ้โหเร็วๆเร็วๆกูจะอาบน้ำแล้วถ้ามึงไม่มากูเข้าห้องน้ำแค่นั้น
เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูเดี๋ยว เดี๋ยวกูปิดเฟซก่อน
เออมึงปิดมาเลย
เพราะว่ากูจะกูจะบิดแล้ว ถ้ามึงไม่ให้รถกูกูก็ไม่รู้ทำไงกูก็คงต้องปิดเฟซ
มึงปิดเลยกูไม่สนหรอก
มึงก็อาจจะต้องปิดด้วยเพราะว่ามึงกับกูใช้ชีวิตกันไม่ได้แล้ว เพราะ
ไอ้เหี้ยเขาจะล่าเหรอวะ
เขาก็ไม่ได้ล่าหรอกแต่มันอับอายแค่เงินห้าพันเอง ไอ้เหี้ย
รถกูใหม่เอี่ยมไหมเหี้ยอุตส่าห์ทำอย่างรอ
แล้วกูเอาตังค์เขาไปกินหมูกระทะหมดแล้วเนี่ย
โหห้าพันมึงแดกแต่หมูกระทะเลยเหรอนะ
อ้าวกูเลี้ยงครอบครัว
เออ
แล้วกูไปบิดเขาด้วยเนี่ยกูกูไม่มีเงินใช้เขาเนี่ยกูไม่มีเงินใช้ไอ้ช่วยกูที
ค่อยคุยกัน ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวดิคนละเรื่องกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปต่อยมึงแน่
เออกูรออยู่แค่นั้นแหละรีบมาเลย
เดี๋ยวมึงรอกูเลยกูไปต่อยมึงแน่ มึงแค่นี้แหละ
เออ
อืมมึงเจอกูโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอมันบ้านต่อยแม่งเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ถึงบ้านมันละ ไหนนี่มึงจะต่อยกูใช่ไหม โหมันเปิดบ้านรอเลยเว้ย นี่ครับรถรถอยู่นี่นะ นี่ขโมยรถมานะเมื่อคืนนี้นะ แล้วกดกิ่งก่อนเราคนมีมารยาท ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ย
ตัดมึงเป็นเหี้ยอะไร
โหมึงอย่าไปหนู เฮ้ยนี่นี่มาคุยดีๆนะเฮ้ย
เอาเปล่าปัดออกไปจากบ้านกู
เฮ้ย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 
ถอยออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนมึงเอารถมาอย่างนี้ไม่ได้
ไอ้ปัดก็รถกูอะทำไมอะ
เพราะว่าลูกค้าก็จะมาเอาแล้ว
ไม่รู้อะไม่เกี่ยวไม่ต้องมายุ่งกับกู
เฮ้ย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 มึงเข็นออกมาเลย
ไม่ได้ไอ้เหี้ยรถกูกูให้
มึงเข็นออกมาเลยมึงเข็นออกมาเลยมึงเข็นออกมาเลย
แม่แม่
ไม่เอาไม่เอามึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
มึงยาวมึงต้องต่อยกับกูแค่นั้นแหละ
อะไรเนี่ยครับ
เหี้ย
<laughs> อะไรเนี่ยครับ ไม่พี่จะมาดูเฉยๆว่า
กล่องนี้เอาไหม
อะไรอีกอะ
เอาไหม
เครื่องมือไม่ใช่เหรออันนั้นอะ
แบบ
โอ้ยโอ้มันล้างสมัยเลยเว้ย
รถกูอะกูดูแลดี
ไม่พี่มาคุยดีๆเออพี่รู้แล้วพี่ไม่พี่ก็ไม่ได้ขายหรอกพี่ก็สงสารหนู
ไอ้เหี้ย สภาพไอ้ คำพูดหนู
พี่ก็รักเองอยู่แล้วเอามาเองไม่บอกพี่เลยอ่ะพี่ก็เป็นห่วงว่าเอ้ยรถมันเสร็จหรือยัง
ก็เมื่อคืนน่ะกลับจากอันนั้นน่ะผม คิดถึงรถผมผมก็เลยแวะไปทำดูดิเนี่ยผมใส่ชุดทรงชุดสีอะไรเองหมดคันน่ะ
อืม เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วแต่เนี่ย
อืมขับขับได้ยัง
แต่เนี่ยใครใส่ให้เนี่ย ใครใส่เนี่ย
เอาไม่รู้ ไม่รู้เอาแล้วใครทำอ่ะ
เมื่อคืนว่าจะขยับรถอย่างนี้ลากมาหลุดปึ๊บ
ไม่ก็ขันน็อตไง
นี่ถ้าขับผมคงคันเร่งครั้ง
ค้างเองก็สอยดิ
ไอ้เหี้ยนี่
ไปไปใส่เสื้อมาไปเดี๋ยวรีวิวรถหน่อยว่าจะทำสเต็ปอะไรต่อไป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 หนูไปเดี๋ยวกูตบมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวหาเสื้อก่อน
<laughs> แล้วมีแผนจะทำอะไรต่อเนี่ย
เครื่องนี้ต่อไปต้องเป็นเครื่องแล้ว
เราทำสเต็ปอะไรไหนบอกคนดูหน่อยที่
แปดสิบชักเจ็ดสิบ
เอาดีๆเอาดีๆอย่าปั่นประสาทแบบนี้อย่าโมโหอย่าทำให้โมโห
ไม่ไม่ไม่ ไม่ตอนแรกว่าจะทำสเต็ปลูกเล็กๆกันแหละว่าจะซื้อใหม่ทั้งลูกเลยแต่ว่ามันมีเครื่องอยู่แล้วก็เอานี่ไปก่อนแล้วกันงั้นก็หกแปดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออก็ขยับไทยขึ้นไป
อืมใช่ตอนนี้มันหกหกชักเจ็ดเงี้ย
นี่ขี่ไม่ได้
อืมฉีดไม่ได้ จะทำหัวฉีดด้วย
เออเหรอ
ตอนนี้มันเป็นมันเป็นคาบิวอยู่
ไอ้ไอ้มึงเพิ่งตื่นใช่ป่ะ เออ
มันเป็นคาบูอยู่
ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นี่ว่ะ
ไม่มันเป็นคาบูเออแต่มันขับไม่สนุกเท่าไหร่มันอยากได้เป็นหัวฉีด
อ่า อืมแล้ว
ถ้าใครมีแบบว่าอะไรหัวฉีดเอชสี่ก็แบ่งแบ่งกันมาได้นะทุกคนทักมาได้นะเออแบบราคาไม่ไม่แรงอะไรเงี้ยโอ้ซื้อหมดแค่นั้นแหละ
เออเออบอกดิเออ อืม อืม เออจัดไป
ชั่วโมงเนี้ยเพราะว่ากูอยากทำแล้วเพราะว่าเดือนห้านี่ก็จะมีทริปอีก
ใช่ก็เออก็ทำรถกันหลายคันแล้วนะ
ใช่
เพราะว่าถ้ารวมๆพวกกันอีกก็น่าจะประมาณร้อยยี่สิบห้านะจะยี่เกือบยี่สิบเกือบยี่สิบอ่ะ
สี่ห้าคันแล้ว มึงเวอร์เนี่ย
จริงเอากับร้านที่กูทำกับสิบกว่าคันแล้วของเราอีกเออ
ใช่เหรอ เอาดีเข้าไปด้วยเหรอ
เออเอ้ยมึงเป็นสิวนี่หว่าไหนขอบีบหน่อยดิ
อย่าไปบีบ มึงไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วต่อไปทำอะไรอีก
ก็น่าจะมีแค่นั้นแหละมึงคงไม่ทำอะไรแล้วแหละ
ก็เครื่องหัวฉีด
ใช่
ระบบหัวฉีดนะครับผมแล้วก็ทำเครื่องคว้านลูกใหม่
อืมฟันเครื่องใหม่แต่ว่าจะทำสีไอ้ฝาครอบนี่ใหม่ด้วยนะสองข้าง
เปลี่ยนระบบใหม่แล้วก็ทำ อืมเอ้ยแต่มันก็เข้ากับชุดสีนะ
ไม่เข้าเลยแหละ
วันนี้ออกแว้นไหมเนี่ย
ว่าจะออกอยู่ไปเทสรถซะหน่อย
เออเหรอทำอกไก่ดีๆหน่อยดิ
โอ้ยไอ้นี่กูจะถอดออกอยู่แล้วละลายหมดแล้วแล้วกูต้องซื้อใหม่อีกแล้วเนี่ย
ละลายหมดละ ใช่มันมันต้องไอ้มันเป็นอกไก่ที่มันเป็นชุดสีที่แบบมันก็ไม่ได้กันความร้อนขนาดนั้นนะทุกคนดูดิ
เฮ้ยแต่รอบไอ้สีน้ำเงินหน่อยเนาะกันเนาะ
มันละลายหมดอ่ะ เออเดี๋ยวเงินมันเป็นชุดสีแท้ไงทุกคนอ่าเดี๋ยวทุกคนดูนะมันละลายเพราะว่ามันติดท่อนะครับ
สีน้ำเงินหน่อยไม่ร้อน
ถึงท่อไม่ติดมันมันก็เข้าไปหาติดท่อให้ได้
เออ
ไอ้ชุดสีเหี้ยเนี่ยมันกวนส้นตีน ถ้าไม่งั้นก็ต้องถอดชุดสีข้างล่างออกนะครับผมพอรถที่มันไม่มีอกไก่เงี้ยมันจะดูรถแปลกๆเว้ย
เออมันไม่
เออมันไม่ครบอ่ะ
ไม่ชอบเอาง่ายๆเลยแต่ไม่ได้ว่าคนอื่นนะว่าเขาไม่สวยแต่ว่าเราไม่ชอบ
อืม แล้วอกไก่อันนั้นมันสีอะไร
สีน้ำเงินแต่มันแตกไปแล้วข้างๆอ่ะมันแตกไปแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวหาซื้อจนได้แหละ
มันมันมีอยู่แล้วแหละ
เออมันมีแหละ
ถ้าไม่งั้นก็ตัดหูทำใหม่
ตัดหูเนี่ย
เออเดี๋ยวก็โดนตบหูเดี๋ยว
เอาหูไปใส่อันนี้เหรอเออเล็งเล็ง
อืม <laughs> อะไร
เล็งมะเนี่ย
อะไร
เล็งมะเนี่ย นั่นแหละมันก็มีประมาณนี้แหละมันไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งเอาไปใส่ชุดสีมาเดี๋ยวต้องไปปาดอันนี้ใหม่นะเนี่ย
อืม ฟาดทำไม
ให้มันเข้าไปอยู่ข้างในสักครึ่งนึงไงอย่างนี้มันไม่ได้
เออนี่ไงเท่ดิ
บิด มัน
โชว์หน่อยโชว์ดิเท่ดิ
มัน มันไม่เหมือนนักแข่งเข้าใจป่ะ นักแข่งมันต้องขับอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่ะ
เออเนี่ยแต่
เออมันต้องกำเข้าไปข้างในเลย
แต่ ทึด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  ไม่ครับประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมาก
แล้วก็ต้องเปลี่ยนท่อถ้าสมมติว่าจะฟิตแล้วก็ต้องเปลี่ยนท่อด้วยเพราะว่าดังโคตรแบบท่อส้นตีนเนี่ย
เออเออท่อท่อต้องต้องเปลี่ยน อันนี้มันดังไป
เออ
มันไม่ไหวหรอกมันหนวกหูชาวบ้านเขาเกิน
ท่อ ท่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวปิดไว้ก่อน <laughs> เขาดาว
รู้แหละแต่ไม่พูด
เออรู้อยู่รู้อยู่นะครับผม
แล้วพี่ว่ารวมๆรถผมเป็นไงวะ
มันก็เน่าอ่ะ เออ
คือคนพูดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออมันก็ต้องทำใหม่จริงๆอ่ะเพราะว่าเครื่องมันก็ไม่ไหวมันหลวมอะทุกคน
ใช่
เพราะตอนนั้นผมขี่แล้วมันก็หลวมมันก็ไม่ไหวจริง
พี่อะไรไปสตาร์ทบิดเบิ้ลมันที่โพสต์ขายอะ
ๆอะไร
ผมเห็นแม่งดังเลยปกติไม่ดังนะ
มึงว่ากูผิดอีกอ่าเดี๋ยวกูเอารถกลับนะมึงไม่มีสิทธิ์นะเนี่ยกูเพราะกูขายไปแล้วเนี่ย
ก็พี่เบิ้ลอะ ไม่ใช่พี่เข้าใจไหมว่ารถผมอะมันก็คุ้นชินกับผมเข้าใจไหม ผมคือรู้มันว่ามันต้องขับยังไงเข้าใจว่าเออ
อ่าเหรอเออเออ
คนอื่นไปเบิ้ลแหลกไม่ได้นะ
อ่าทำไม
พังมากูจับจ่ายตังค์เลยนะ กูจับทำใหม่เลยนะ
นี่ แล้วก็มันก็จะขายคาบูนะครับผมไม่รู้คนดูคาบูเป็นก็
ขายหมดอะเอาอะไรอะ
ดูคาบูเป็นก็มาดูเอาเด้อว่าแท้ไม่แท้เด้อกูก็ไม่รู้หรอกเพราะกูก็ดูไม่เป็นมันเป็นคาบูที่เขาไว้ใส่พวกวิบงวิบากอะไรกันอะ
ขายหมดอะ มันคือกระบูหัวใจ
เหรอ
เออมันคือกระบูหัวใจ
นี
แต่แต่ไม่
่นี่
แต่ไม่รู้ว่ามันแท้หรือมันยังไงนะ
ไปทางรู้มากซะแล้วนี้
อ้าวกูรู้กูผิดเหรอ
คันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยโอ้ไม่ได้ขับนานเลย
มันไอ้เอ้ย
โอ้แล้วไม่ไปเปลี่ยนดิสเบรกมาใหม่เนี่ย
ไม่ใช่
เออคิดว่ามันแดกอะไรขนาดเนี้ย
มันเป็นรุ่นของมัน
อ๋อเหรอโอ้
นี่ฟังไปอัพโบมาแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ
ไหนเปิดโปงให้ดูหน่อย
เอเอฟห้าว่าพาไปทำมา
อ้าวแล้วไม่เปิดให้ดูอ่ะ
แมปใหม่ด้วยทำใหม่รุ่นใหม่
อ้าวไม่เปิดให้ดูอ่ะ
ไม่มีกุญแจ
เอาละ
เออไม่มีกุญแจเปิดไม่ได้
อ๋อรถไฟฟ้าก็ปกตินะครับผมโอ้ไอ้นี่รถเยอะเว้ยมีทั้งกระบะมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ไอ้นี่พร้อมซิ่งตลอดเลย
จะโละออกหมดแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
รองเท้าอ่ะ คือช็อตเมื่อกี้มึงหันมองรถกูกูหามากเลยเหี้ย
กูคิดว่ามึงจะพูดเรื่องหนึ่งรถ
ไอ้รถคุณก็รถเยอะหนีบ้านคุณอ่ะ
เยอะเยอะเยอะคันนี้ก็ตัวโปรดเหมือนกันเพิ่งเสร็จเนี่ย
เออล้มเละเลยมันนั้นนะ ยับ
เออ น่าสงสารเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยครบสิบนาทีแล้ว
มานี้นะ เออ เอาแค่นี้แหละ
อืม
จะไปเข้าห้องน้ำแล้วว่า
มึงอาบน้ำยังเนี่ย
ยัง
โอ้ขี้ตาเอ้ยขี้ตาเป็นก้อน ไอ้ยัยมึงสกปรกยังวะ
ไม่ใช่ก็จะอาบอยู่พี่โทรมาไม่ไอพี่ไอผมโทรไอพี่โทรมาก่อน
เออเนี่ยเอาเนี่ย
เออแค่นั้นแหละ
ครับรถมันนะ อยู่บ้านหลังนี้แหละเออคนที่ซื้อก็มาเอาได้
เฮ้ยไม่รู้จักหรอว่าอยู่ตรงไหนอ่ะไม่ชัดกูซัดสามแปดเข้าให้แค่นั้นแหละ
สามแปดฉุย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าไปยุ่งกับเขาแต่เขาก็ตบหน้ามึงหรอก โอเคทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะ
ไฟฉายแตก
ทำไมอ่ะ
เพิ่งเห็น แล้ว
เออมันร้อนเกิน
เฮ้ยแต่ไฟมันแรงนะคันเนี้ย กูไม่รู้ว่ากี่แอมป์ในตัดคันเนี้ยเหมือนรถไฟบ้านนะไอ้เหี้ย
เออครับผม
สตาร์ททีนึงโอ้โหไฟนี่คือสว่างโล่อะ
คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องไอคีกระตืดก็ไปติดตามไม่ได้ไม่รู้จะทำส้นตีนอะไรต่อนะครับผมนะคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด
ครับ ครับผม
subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ